สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อมื้อนี้แอดกับพาพ่อพี่น้องมาหาแม่กายนะครับ ซึ่งกับว่า ถามข่าวเล่ากับช่วงนี้เรากับว่าใครสำบายปานใด แม่กายดวงเฮงหรือแม่กายฝันแม่นนะครับ
จ้า
ซึ่งงวดวันหนึ่งเพิ่นก็ได้ มาเอียงก่อนแม่
ได้มา250เลขเก็ดอยู่เทิง
250เลขเกียรติอยู่บนแล้วก็เห็น
บัด มาตัดแล้ว250กับ750เลยบ่ได้ซื้อเลข3ตัว
โอ้ แล้ววันนี้เลข23ก็มันเห็นอยู่ไสก็มีเลข23มันมี
เลย อัน23นั่นซื้อ32เห็น 32มันออก 23มันบ่
อืม อืม โอ้ครับนั่นเห็นบ่
เออ
บัดนี้สำหรับวันนี้ก็ว่าแม่ไก่ว่าฝันดีแล้วถึง3คืนแล้ว บ่ฝันดี3คืนบ่แม่
จ้ะ
แล้วบัดนี้ ลองเว้าเรียงความฝันแต่ละคืนให้ฟังแหน่แล้วก็ตีแต่ละคืนว่าเฮาสิตีจังไดจังไดน่ะแม่คืนแรกฝันว่าจังไดแม่
คืนแรกฝันว่าเพิ่น ฝันว่างัวประมาณ2 ปีนี่ล่ะขายาวยาวเพียนแดงจึงคืนว่าซั่น
ครับ
พุ่นน่ะอยู่ทงนโพพุ่น
ครับ
นอนอยู่มา ไปปาดเอาเนื้องัวว่าซั่น
ครับ
เพิ่นสิเอาไปก่อนดีว่าซั่น
ครับผม
บ้านนี้ คนก็ไปเอี้ยก็ไปเอาสิไปปาดเอาเนื้องัว
ครับ
บัดนี้ คนนั้นลึบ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 ไปงัวกับตัวแดงใจไว้นอนอยู่ใต้ห่มโพ
ครับ
บัดนี้ มีใหญ่หนึ่งพัน เฒ่า เฒ่า
ครับ
ร่อนปุ๋ยว่าซั่นร่อนปุ๋ยใส่หน้าเขาเขียวจวนหวนอยู่3 คน
ครับ
ผู้ชายสองมียิ่งหนึ่งมียิ่งหันมันเป็นผู้เฒ่า
ครับ อืม
อันแม่อายุ94เด้อเด้อว่าซั่น
ครับ
อันนั่นล่ะแม่ใหญ่ว่าซั่นคันเจ้าเฒ่าปานนั้นเจ้าหิฟ้าวลงว่าซั่นปัญหามันตกบ่แม่ใหญ่เคยร่อนเที่ยนึงแล้วล่ะว่าซั่น
โอ้
เคยร่อนมาแล้วว่าซั่นบ่เป็นหยังว่าซั่น เพิ่นก็ร่อน ปุ๋ยเนาะ
ครับ
หดปุ๋ยทางอากาศอันผู้ชายผู้หนึ่งไปนำกันผู้ชายสองคนนั่นไปนำกันทางนี้แม่ใหญ่นั่นไปทางนั้น ตัวมันนำเพิ่นอยากให้เพิ่นลงว่าซั่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเคย บัดนี้ ก็เลี้ยวไปแล้วอันนี้เนาะ
ครับ
บัดนี้มีอิหยังก่อนเนาะ
ขึ้นสองบ่บัดนี้
ขึ้นสามนี่บัดนี้
โอ้ขึ้นสามบ่บัดนี้
ขึ้นสาม ขึ้นว่าน
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีคืนว่านนี่ ฝันว่า อันเลข32น่ะมันสิอยู่ไส คันสิว่าอยู่หลักกิโลกับพันบ่คือว่าซั่น
อืม
ก็เลยซื้อใบลอตเตอรี่ใบหนึ่งซื้อ32มันออก23
อืม
อันบัดนี้ เมื่อคืนว่านนี่บัดนี้เมื่อคืนนี่นะ ฝันว่า คนสิเอาหมูเอาหยังมาฆ่าเต็มอยู่ มีแต่คนสิปาด
ขาอยู่ไสหม่องขา
บ่รู้จักเลยเป็นเลี่ยนๆลางๆแต่ว่าหันแม่นขาหมู หันแม่นคนมาเอาเนื้อ
อืม ครับ
หลาย
แล้วบัดนี้ ได้ไปแม่ได้ไปแบ่งนำเขาเจ้าบ่นี่
ไปอยู่แต่ว่าบ่ทันเอาดิ
บ่ บ่
เพิ่นพ่วงกำลังปาดสิปั่นกันหมดหมู่หมดหมวดว่าซั่น
อืม
สิบ่นั่นอยู่บ่
โอ้ยเลขค่ายใดที่เขาใหญ่ๆอีกเนาะคันเป็นจังซี่
เป็น แม่ใหญ่นั่นนะว่าแม่ใหญ่นี่อายุ94ปีแล้วเด้อว่าซั่น
94
เออ แม่ใหญ่94ปีแล้วว่าซั่นหนังแล้วนี่เหี่ยวย่านเตียบเสียบเลย
โอ้ ครับครับ
บัดนี้ข่อยเลยว่า อันนี้มันฝันอันนี้คิดเอาเองว่า93
ครับ
94เนาะ
93 94ตามอายุเลยตัวนี้เนาะ
คิดว่าจั่งซั้นบัดนี้นั่นน่ะ แต่คืนแรกพุ่นนี่แต่คืนที่สองที่สามมานี่บัดนี้เริ่มมาฝันดีว่าสิได้ปันเนื้อกันเมื่อคืนนี้
ครับอืม
แต่ว่า
คือแรกสิตีเป็นหยังบัดนี้แม่
3993 4994แล้วก็สิเอา52กับ53ที่มันบ่ออกวังนึงหั่น
ครับ
เออ สิเอาอันนั้นนำซั่นดิเพราะว่ามักเลข52 53เนาะ
ครับ
มักหลายอยู่
ครับ
คิดว่าสิบ่ถูกอีกอยู่บ่หือซั่นเดะงวดสิมานี่
งวดสิมาเนาะ
แม่นทรงเป็นตาได้อยู่แหม
บาดนี้ในส่วนของ ฝันนี่ผ่านไปแล้ว บัดนี้พระที่เพิ่นไปเอาเลขไอ้ที่ว่านั่งอยู่หน้าเมมเนาะเพิ่นไปนั่งอยู่หน้าเมมที่แม่กายได้ไปนำเพิ่นนี่ งวดสิมานี่เพิ่นสิเอาอีกบ่แม่
บ่ค่ะ
งวดสิมาบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดอันเบิ่งดูงวดก่อนน่ะเลาได้ทั้งบนทั้งล่างเลาฝันว่า ปอบไล่เลาว่าซั่นอายุเลาก็32ปี
อืม โอ้ พระยังหนุ่มตัวนี้เนาะ
หนุ่ม
อืม
เลาบ่เอาอีกดอก คุณน่ะเอายามใดก็คือสิว่าโดนๆเอาเที่ยหนึ่ง
โอ้โดนๆเราไปเอาเที่ยหนึงก็แปลว่างวดสิมานี่
เป็นปีพุ่นนี่
ฮะ
งวดก่อนเป็นปีพุ่น
บ่
จนเฮ็ดศาลาหลังแรกแล้วแม่นบ่
ครับ
เพิ่นของวดแรกเพิ่นได้ศาลา
โอ้
งวดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดอิหยังบุนี่เพิ่นว่า
บ่
บ่แม่นเฮ็ดอันนั้นเก้าชั้นนั่นบ่อันที่เพิ่นเฮ็ดอัน อิหยังก็เพิ่นว่า เจดีย์เก้าชั้น
จังว่าเด้อบัดนี้ผมบ่ได้มีโอกาสได้เว้ากับเราเที่ยนี้แม่
เออเลาบ่มัก
ครับ
เออจังแม่ชีเลาก็ว่า เออถ้ามาเข้าทำแล้วถ้าถูกหวยมาช่วยแม่ชีสร้างด้วยนะ
เออ
ขนาดนั้นแล้วว่า
เออเออเออ
เออแล้วก็บ่ว่าหลาย
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังคันเพิ่นบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้เท่านั้นเนาะก็บ่เป็นหยัง
เออเพิ่นบ่ให้เข้าดอก
อืม แต่ว่าบัดนี้คันแม่นซื้อก็ซื้อ94นี่ล่ะติ
แต่เมื่อ สิซื้อ94 93กับ อันนี้แหละ25 35นี่แหละ
25 35 94 93 มีอยู่สี่หางเท่านี้
แม่น แม่น
ก็ให้ว่าตั้งแต่ฝันต่อกัน3คืนมานี่ให้ว่ามีความมั่นใจพอสมควร
คิดว่าจั่งซั้นล่ะเพราะว่ามัน มีแต่มื้อฝันดีๆแหมซั้นที่หือแม่นฝันดีถ้าได้แฮ่งเข้าแฮ่งนั่นวะ
โอ้บ่ล่ะก็แล้วก็ลองเบิ่งล่ะมันก็ลางเที่ยมันบ่แน่นอน
เนาะเฮาก็บ่มั่นใจแล้วเนาะ
ครับ
เฮาก็เอาเป็นแนวทาง
อืม ครับ แล้วบัดนี้ เลขนี่ งวดวันหนึ่งนี่มาแต่ทางใดแน่แม่ตั้งแต่ที่เฮาได้มานี่มีเลขทางใดแน่มาเข้า พอดี
มีแต่นี่โลดดิ
มีแต่นี่เท่านี้เห็นบ่
หม้องอื่นมัน25อันบ่
ครับ
25 35 50นี่สิมีแต่ของอาจารย์นี่เท่านั้น
แม่น 50มีแต่ของอาจารย์นี่เท่านั้นเนาะอืม
แม่นแม่น ข้อยยังว่าอยู่มักสมโอเด
ค้รับ
คือยายพ้องไปเอางวดนั้น35อยู่มักสมโอน่ะแม่นบ่อยู่ดอนภูน่ะ
ครับ อืม
บัดนี้ก็ เขาเจ้า ซุมเขาเจ้าไปนำกัน22คนน่ะเขาเจ้าเอาอยู่ขันน้ำมนต์เขาเจ้าได้50ข้อยบ่เห็น
อืม
ข้อยเห็น36หมู่เพิ่นได้50หมด
อืม เอาง่ายๆก็ให้เสียเจ้าของเนาะ
แม่น
จังไดก็ได้ให้เสียสายตาเจ้าของมันวาสนาคนเฮามันบ่มีพร้อมกันเด้
เพิ่นเห็นอยู่ในขันน้ำมนต์550แม่นบ่ ข้อยเห็นอยู่มักสมโอ250บัดนี้เลขเจ็ดอยู่เทิง
อืม
ไปบอกไอ้แปง บอกไอ้แปง750เด้อแปง250เด้อ แต่ว่าเจ้าของคาไปหาหมอเด้
อืม โอ้ก็เลยบ่ได้ซื้อ
ก็เลยบ่ได้ซื้อคันซั้นก็สิได้หลาย
โอ้ยเสียดายเด้เนาะกะซั่นมัน750เฮาเว้ากันคักอยู่เดะเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นอยู่วัดก็เว้า
อืม
งวดนั้นมาอยู่วัดก็เว้า
เฮาเว้ากันคักอยู่เด้เลข 7อยู่เทิงเลข7อีทงก็ยังว่าอยู่แม่นบ่ล่ะ
เจ็ดนี่มันสิงามอีหลีอีหลอมันอยู่เทิงแม่นบ่
อืม เขาเจ้าเห็น250
เขาเจ้าบ่เห็นสองนี่
บ่
เขาเจ้าสิเห็นแต่50คูโลเลย
โอ้เขาเจ้าเห็นอยู่50แต่ว่าแม่กายนี่มองเห็นนี่เห็นเจ็ดเห็นเจ็ดอยู่บนแล้วก็เห็น250แม่นบ่
แม่น
อ่า
เดี๋ยวเฮาก็เว้ากันอยู่ว่าสองมันเป็นเจ็ดเนาะ
ครับ
ก็เข้าคักอยู่ซั่นดิ
อืม โอ้ยเสียดายยังว่างวดวันหนึ่งจะว่าผมก็ลืมข้าวไปเลยดิ
บ่ได้บ่ ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่ งวดวันหนึ่งได้อยู่
งวดนั้นก็ได้อยู่แต่บ้านบ่ได้หลายว่าซั่น
ครับ ได้น้ำเลขปูถมดินแน่เอามาประกอบกัน
โอ้
มาเลขปูถมดินแน่ก็มาประกอบกันแล้วได้หาไอ้05 405ปูถมดินน่ะ
โอ้ โอ้เอ้า405ลูกแม่ แม่มุกแหม
บ่
มุกประกันแหมประกันแม่มุกน่ะ
อืมครับครับครับ
ลูกหรือผู้ใหญ่แล้วน่ะ
ครับครับ
ได้450
อืม
มันออกเกตเนาะ
ครับ
เราได้ 450
นั่นละผมก็เลยมาซื้ออันนี้แล้วก็อีกแนวหนึ่งเขาเรียกคำนวณเจ้าของพอดี
โอ้ย
เรียกคำนวณ750
เออ
ก็เลยหยอกล่องเบิ่งจักหน่อยเพราะว่ามันบ่ถือหลายงวดแล้วบ่กล้าลงทุนหลายเด้
บาดนี้ <laughs> แม่นอยู่บาดนี้เด้บาดนี้
งวดนี้บ่ งวดนี้ได้611
นี่
แต่ว่าบัดนี้ได้611มาฝันมาฝัน
เดี๋ยว61ข้อยก็ได้อยู่ที่61น่ะ
ครับแต่ว่าย่านเป็นทั้งลางแต่นี่ฝัน
61น่ะข้อยได้อยู่
ครับผม
เพราะว่า คือจังคนมาเอิ้นเว้านี่ว่า อันเอาโลดเด้อ16ว่าซั่น
ครับ
มันก็สิบ่นั่นบ่แต่ว่าหันบ่มักทอซุมนี้
ครับ
บ่มักซุมทอเลขแม่ใหญ่เลาร่อนปุ๋ยนี่
โอ้ไม่ใหญ่ร่อนปุ๋ย ผมฝันนี่หลังจากที่
เราก็ว่าคักอายุแม่นั่น94เด้อเด้อว่าซั่นแต่ว่าคนรุ่นร่อนมัน3คนแม่นบ่
อืม อยู่เทิงๆคุณบัดนี้
เทิงดิย่านเป็นเลขบนเนาะ
โอ้เลขบนนั่นตัวเนาะ
ข้อยก็เลยเอาเลข3ใส่ผู้ใดเนาะก็ว่าอยู่39
บัดนี้เปลี่ยนชื่อบัดนี้สูตรเลขบนนี่เป็นไอ้สูตรเลขผมนี่เป็นสูตรเลขบน
อืม
หลังจากเฮ็ดแล้วแล้วลงคลิปไปแล้วแล้วย่ำขึ้นมาฝัน ฝันว่าจังไดฝันเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่ได้เฮ็ดอยู่ทั้งลุมพุ่นบัดนี้
เอาล่าง
เฮ็ดเวียกอยู่นำกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่แต่ว่าเจ้าของได้เฮ็ดอยู่ทั้งล่างพุ่น
เลขล่าง เลขล่าง
หมู่เฮ็ดอยู่สูงก็ว่าให้กูไปเฮ็ดอยู่สูงๆนำแน่สูว่าซั่นดอก
611ติ
611เฮ้ยสิมาเป็นเลขล่าง11ซะ61ซะ
บ่แน่แล้ว
นั่นตัวเนาะ อันนั้นว่าเพิ่นว่า
<laughs> อันนี้คือว่าเลขบนน่ะล่ะเพราะว่าเพิ่นร่อนอยู่เทิง
ครับ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อส่วนบุคคลเอาอันนี้ก็บ่ได้การันตีว่าสิถูกว่าถูกดอกแต่เว้าสู่กันฟัง
แม่น จ้ะ
ก็ที่มีโอกาสได้โชคได้ชัยจังแม่กายจังซี่ก็เป็นผู้ให้ว่า
โอ้ยคันแม่นบ่พาไปหาหมอสิได้อยู่นั่นล่ะหมื่นกว่าอยู่นั่นล่ะ
ครับ
แม่นนเนาะได้ตั้งว่า17,000 18,000เนาะ
ครับน่ะเห็นบ่ นี่ถือว่าแม่กายนี่เป็นผู้เพิ่นติดตามตัวเลขตลอดแล้วก็อีกเรื่องนึงสาเหตุที่แอดมาติดตามนี่ก็คือแม่กายเราสิเป็นผู้ เอาตัวเลขมาฝันดีแล้วก็ได้ตัวเลขมาทุกสารทิศตัวเลขที่เด็ดๆเนี่ยมาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC ตลอด
จ้ะ
แอดก็เลยได้มานำเสนอว่าแม่กายนี่เราได้ตัวใดมาเด็ดก็เลยมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์เราอีกแนวนึงงวดสีมานี่
จ้ะ
นะครับเราสิได้ แนวทางตัวใดมาเรื่อยๆคอยจอบฟังว่ามันตรงกันกับตัวใดเนาะแม่เนาะ
ฟังเบิ่งว่ามื้อเช้าออกไปนั่งข้างนอกอยู่นอกห้องอยู่มันบ่ชัดก็เลยบ่เอา
ครับ นกมาห้องอีกแล้วบ่
เออมันบ่ชัดก็เลยบ่เอา
ครับ
บัดนี้ ต่อไปนี่ก็สิพยายามออกไปนอก
ครับ
ออกไปฟัง
ย่างไปย่างมาได้แล้วเนาะเออเอาดีแล้วล่ะแม่เอ้ยดีใจนำ
ย่างได้แล้ว <laughs> แต่ว่า พ่อหัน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 นั่นไปนี่ละ
อืม ไว้เดี๋ยวมันดีมากแต่เงิน สิมีเป็นล้านมันก็บ่มีความหมายดอกร่างกายเฮาบ่แข็งแรง
แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่สาธุขอให้เศร้าเนาะ
รักษาสุขภาพให้ดีครับผมครับ อ่ะจังไดก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ไก่หลายๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับแม่ไก่ครับ
ขอบคุณค่ะคือกัน
ครับผม
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อพี่น้องครับ ทางช่องนำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับว่าความฝันแม่กายหรือว่าอีหยังต่างๆนานาหลายสิ่งหลายอย่างที่เรานำเสนอให้ FC ได้รู้จักคือการแบ่งปันนะครับเป็นการแบ่งปันตัวเลข
จ้ะ
แนวทางฝากตอนกันซื่อๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจบการนำเสนอซ้ำนี้ขอบคุณหลายๆครับพ่อพี่น้อง FC ครับขอบคุณครับแม่กายครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะจ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ